สวัสดีครับทุกท่าน ไปฝั่งโน้นวัดได้เท่าไหร่ฮะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่วัดจากหลังนะ
โอเค มา หมุน นั่งร้าน สามสิบเจ็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับหัวท้าย
มานะครับ
เตรียมอุปกรณ์เชื่อม อึ๊บ
เขายังกินยากันไปเลยไปกัน ใคร ตายง่ายบ่ นะ ตายง่ายบ่
ขอวัดระยะก่อนฮะ
ในบ้าน
กัปตัน ดึงจากตรงไหนสามสิบเจ็ด ดึงหลังเนี่ยเหรอ
บ้านมาโอกาส
ไม่ครับหลังหลังเหล็กตัวนั้นอ่ะนะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่หลังไอ้ตัวที่ผมใส่ใหม่อ่ะ ดึงจากข้างล่างขึ้นไปสามสิบเจ็ดครับ
รับงานเล็กที่บนหน่อยเล็ก
ดอดึงจากล่างขึ้นบน
ครับผม
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดหลังใช่ไหม
คิดนี่ เข้าขนมเพียบ สามสิบเจ็ดนี่ช่างช่างใหญ่ ปึ๊บ นี่ช่างเอกเซียวเซียวเตอร์ โอ้เซียว
สบายดี
เซียวไข่เนี่ย
จ้ะ
เซียวเซียวไข่เนี่ย
โอ้ยกลับมาให้เพิ่นรักษา
เขาเป็นเงาเว้ย
ฮะ
นี่เงาวะ
อืมคือยาวแต่
นะ บ้านใช่ละบ้าน ไอ้บ้านตึกไปนั่นเนี่ย
เหล็กเหล็กเหล็กเท่ากันไหมนี่ เหล็กเท่ากันป่ะ
ดู
ที่วัดตัดอ่ะ
กูถ้าถ้าเป็นนิ้วผมตายหายเนี่ย ว่าไปแล้วนี่ไปเลย เฮ้ย
เดี๋ยวตัวนี้ลงก่อนเนาะ
เออเออ
ที่บ่า เออความยาวเหมือนยาวๆอยู่เลย
ยาวมาเลย ฮะ
อืมตรงนี้ก็ยาวอีก
ป้าเท่าไหร่วะ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
เป็นที่บ้านหรือเป็นที่อะไรแล้วทีนี้
เข้าแล้ว เออ หนักหนาเนี่ย เดี๋ยวเห็นได้งานด้วย
เมตรอ่าเมตรแปดสิบสี่
เดี๋ยว
ไปจับฝั่งนู้นดูก่อน
เออ
พี่บ่าว
ว่าเล็กเล็กนี่น่าจะ
พี่บ่าวผม
อันนี้คือขึ้นเลยนี่ไม่ได้วัดนี่
ฮะ
ขึ้นเลยนี่
ถูกต้อง
เออชนแล้ว เข้าแล้ว
เพราะเหล็กมันไม่เท่ากัน
เออเออเป๊ะเลย
อันนี้ขึ้นเลยนี่
ถูกเลย เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้
เมตรแปดสิบสี่
พอเหล็กมันเส้นเท่ากันเนาะ โอ้เรา
ผมว่าฝั่งนี้แคบฝั่งนู้นยาวเนาะ
มันแปลกตั้งแต่ตอนที่เรางัดแล้วไง
เพราะเหล็กเหล็ก
เออ
ใช่
นายตัวเดียวเรายาวเลย เหยียบมูมัม แล้วจะก่อน เดี๋ยวเห็นบ้านใส่เลย เดี๋ยวเห็นงานด้วย
ปัญหานิดหน่อยครับ เมตรแปดสิบสี่
ชนชนเออชนถึงหลังถึงหลังเหล็กเลยนะพี่ เออ
สองเมตรหนึ่ง
อ่า
ไป
เอาตัวนี้ฮะ
จริงๆสองเมตรหนึ่งลบเมตรแปดสิบสี่
ตัวนี้ เดี๋ยว เอาดู
ก็พอดีแหละ
ดูดูตัวนี้ก่อน
สุดปลายเหล็กนั่นแหละ
สองเมตรหนึ่ง เดี๋ยว จำจำนะ
คือแสดงว่าต้องต่อตัวนี้ออกบ่
เออเราเราเราจะต่อหรือจะตัด
โอ้เล่นจะแข็งด้วย
ตัดดีกว่า
ตัดเนาะตัดฝั่งนั้นเนาะ หรือยังไง หรือเอาตามโครงเดิมนี่
โครงเดิมเอาเอาฝั่งไหนก็ได้เป็นหลักสักเส้นหนึ่งดูว่าสองเส้นน่ะมันไปทางไหนเราเอาสองเส้นเป็นหลัก
สรุปเอา อือฮึ
อันนี้
ถึงหลังนะลูกพี่
อันนี้ เมตรเก้าสิบสอง
อ๋อมาเท่ากันเลย
เอา
คือไม่ได้ว่าตัดตรงนี้ตั้งแต่แรกเนาะ
เอาลูกหมูลูกหมูมั่ม
อันมันไม่เท่ากันบอก
เอา สั้นเหรอ
ตัวนี้สั้นกว่าเพื่อนรองลงไปตัวนั้นตัวนู้นยาวกว่าเพื่อน
ต่อต่อเหรอ ต่ออยู่เหรอ
เอาเหล็กเหล็กยาวเลยไม่ใช่เห
โบงาม
นะ
รอ
โบงามตัดเลย
เดี๋ยว
ต่อตัดสองตัวนะ
เออเอา ตัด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 ตัวนี้นี่
เพราะว่าถ้าต่อแล้วมันยาวเกินมันสีบคักนะ
เออ
มันสิเป็นสองเมตรถ้าเมตรแปดสิบได้อยู่
อ๋อลูกหมู ตัดเอาตัดไม่ออกสองตัวออก ได้ตัดกัน เออ ลูกหมู
เข้าเลยเนาะ
ไปตัด เฮ้ย
มันมันยังไงอะไรอะไรมันยาวกว่า
เหล็กมันไม่เท่ากันที่เหล็กอะ
อ่ะแก้เดี๋ยว
เราจับใส่เลย
แก้งานก่อนนะทุกคน
เหล็กเส้นยาวนั่นที่เราใส่มันไม่เท่ากันบอก
เราต้องแก้งานนะ
เออเหล็กนี่ไม่เท่ากัน เราจับใส่เลย เอาไปเลยแค่เอา ไอ้หัว หมู ไปตัดเดี๋ยวตัดเหล็กบางอยู่
นี่เหล็ก
ตามตามผมเจอปัญหาใน
ไม่เท่ากันนะต้อง
เอาแล้วก็นึกว่าเหล็กมันเท่ากัน ตัดเลยบอก
อืมเหรอ
เอาตัดก็ตัด
ไปตัดนี่ป่าวะ
เราสุดต้องแก้ไขด่วนเลย
เหมือนใบตัดจะไม่มีนะ
หา
เหล็กความยาวของเหล็กตัวนี้เนาะมันไม่เท่ากัน ตัวด้านสุดนี่
พี่เอิร์ธครับปิดตู้ตู้ก่อนลูก
ตัวนั้นรองลงมาตัวนี้สั้น
ปิดตู้เชื่อมก่อนยังไม่ได้ใช้
มันมันห่างกันเยอะไหม
เยอะดิ
เยอะอยู่นะ
ห่างกันกี่เซนนะ
ยี่สิบเซน
โอ้เยอะเยอะ
ยี่สิบ
ฮะ
เยอะเลย
ยี่สิบ
ยี่สิบเซนเลยเหรอ
เรา
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่โอ้โหทำไมล่ะ
เปลี่ยนไปได้ยังไง
เดี๋ยวหาไปตัดไม่มีคันนี้ ซื้อเลยไหน ซื้อนะ เนาะ
ตรงอย่างนั้นเลย
ไม่เลย เออไปรีบซื้อไป เอามากัน เออเอานี่เชือกตัวนี้ก่อนได้ไหมตัดตัดได้ไหม เนาะ เชือกตัวนี้ก่อนได้ไหม ใส่ไป นี่ป่ะ
โอ้เดี๋ยวมันสิไปกันใหญ่ใจเย็นก่อน มันยังบ่ได้ดอกเดี๋ยวสิได้ตัดตัวนี้อีก
ใส่
ต้องตัดออกหมดเลยบอก
เป็นแนวอีก
เออ ไปซื้อ <coughs> สี่ห้าใบ
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้
อืมเดี๋ยวเรากินกินสอง
เชื่อมซอยซอย
เออกินกลาง
ตัวนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนไหม
กลางเลย
มาซอยตรงนี้ก่อนอ่ะไป
ตรงนี้เดี๋ยวต้องแก้ไข
<coughs> ตรงตรงตรงจะทัน
อืม ไปลงมาก่อนเหรอ
เราจะย้ายไปเอาสองตัวนี้ก่อน
ไปทำตรงนั้นรอ
เอ้
อืม
เพราะว่าสองตัวนี้ยังไม่
ยเล็กลงบ้างอยู่
มันห่างกันขนาดนั้นเลยเหล็กเส้น
ถ้าเล็กถ้าเล็กเล็กมาทำก็ใกล้เคียงอยู่
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเหล็กมันห่างกันเยอะขนาดนี้เลย
อันนี้มันเหล็กมันเขาต่อไง มันเขาต่อนั่นน่ะ
อืม
เขาต่อเขาตัดให้เราเลือกอ่ะ
เออแสดงว่าต่อไปถ้าเราจะใช้ทั้งเส้นเราต้องวัดดูก่อน
ถ้าเลือกมาตรฐานก็ไม่ห่างกันเยอะ
ขึ้นกิน
เออส่วนส่วน
ไม่ใช่
ตัวนี้ปะ
ใหญ่มันมาตรฐานมันเท่ากันหมดไง
มันก็เกินเท่ากันอะไรก็หลักมิลหลักเส้นอ่ะ
เอออันนี้ห่างกันเยอะเลย
เนี่ยสิ
โอ้
แม่ถ่ายยัง
งานเข้านะทุกท่านเหล็ก
เดี๋ยวเรากินสองตัวนี้ก่อน
เหล็กไอ้เนี่ยมันไม่
อืม
ต้องใช้อะไรบ้างระดับน้ำไม่ต้องเนาะ
เหล็กตัวนี้นะเส้นนี้
อืมต้องสายตาเล็งดีๆแล้ว
ซึ่งเราจับเอามาทั้งเส้นเลยมันมาเชื่อมใส่ไงเราไม่ได้วัดเลยว่ามันเท่ากันหรือเปล่า
ผมนี่ไหมพี่
คิดว่ามันเท่ากันเส้น
อืม
จากโรงงาน
ร้อนไหม
โอ้เยอะว่ะ <laughs> อืมเดี๋ยวแป๊บนึงดูเส้นนี้ก่อน
ห้าสิบเซนนะ ใครเป็นคนตัดนะ
อ่ะ
มันไอ้นั่นมันห้าสิบเซนหรือเปล่าตัวนั้นน่ะ
ห้าสิบอยู่
เลียให้หน่อยครึ่งเส้น
เรีย ใบหนึ่งบ่
อืมครึ่งครึ่งเส้น
ตลับเมตรอีกบอกตลับเมตร
เดี๋ยวเรียกก่อนนะพี่
อืม
ตลับเมตรมันเท่ากันบอก
ใช่
ใช่
แม่เบรกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปใหญ่
อืม
อาจารย์ลองเช็คดูห้าสิบเซนหรือเปล่า
ครับผม เชื่อมรอเก็บงานอะไรก็ว่ากันไป
ห้าสิบเซน
ตัวเหล็กที่ป้าด้านหน้าของตัวมุกนั่นแหละมัน
เหมือนกันเป๊ะเลยนะ นี่ห้าสิบเซนดูตรงนี้